บอย ปกรณ์ พูดชัดสถานะกับเฟย์หลังถูกแซวเป็นพ่อหนุ่มคลั่งรัก ช่วงนี้สวีทหวานกันหนักมากจริงๆจ้าสำหรับบอย ปกรณ์กับเฟย์ พรปวี โดยที่ผ่านมาเราจะเห็นความคลั่งรักของหนุ่มบอยที่โพสต์ภาพคู่ภาพแอบถ่ายเฟย์ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแซวสนั่นงานนี้หนุ่มบอยได้เปิดใจว่า ไม่ได้คลั่งรักอะไรมาก มีความรักแต่รักแบบพอดีพอดี เวลาคุยกับเฟย์ก็เลือกมุมที่มีความเป็นเด็กคุยกับเขาบ้าง ก็มีเสียงสองบ้าง แต่เราก็เป็นเราเหมือนเดิม สถานะของเรายังอยู่ในช่วงคุยกัน รอให้เป็นเรื่องของเวลาและจังหวะ ผมไม่ได้กักอยู่แล้ว ถ้าเกิดวันหนึ่งเป็นแฟนกัน ถ้าพี่ๆถามผมก็บอก แต่ณวันนี้ยังเป็นแค่คนคุยกันอยู่ ปล่อยให้เป็นเรื่องธรรมชาติครับ